สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ฝนล่วงหน้า โดยใช้แอป Windy ค่ะ เพื่อดูว่าบริเวณไหนจังหวัดไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในช่วงเวลาไหนของวันบ้างนะคะ โดยคลิปนี้ก็จะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดดูแบบเต็มจอให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ ขณะนี้ที่แอดมินทำคลิปนะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบๆจะสองทุ่มของวันศุกร์แล้วนะคะ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ดูเรดาร์สภาพอากาศนะคะ ตอนนี้มีฝนตกที่ไหนบ้าง ก็แถวชายแดนเลยนะคะ ยะลา นราธิวาสค่ะ ปัตตานีนะคะ พัทลุง แล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ ขึ้นไปมีบางๆแถวเพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็มีตกหนักบางส่วนของนครปฐม สุพรรณบุรีค่ะ อ่างทอง อยุธยานะคะ กรุงเทพ ปทุมธานี นครนายกค่ะ สระบุรีนะคะ ลพบุรีค่ะ ตกบางๆแถวสระแก้วนะคะ นครราชสีมาค่ะ ชลบุรีค่ะ แล้วก็ฉะเชิงเทรานะคะ มีส่วนของระยองด้วยค่ะ แล้วก็ตราดค่ะ จันทบุรีค่ะ บุรีรัมย์ตกบางๆนะคะ สุรินทร์บางๆค่ะ ศรีสะเกษบางๆนะคะ ไม่ค่อยเยอะ ส่วนอุบลมีแถวชายแดนกัมพูชานะคะ แล้วก็มีตกที่ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น แถวรอยต่อมหาสารคามค่ะ รวมทั้งชานุมาน อำนาจเจริญนะคะ แล้วก็มุกดาหารค่ะ ขึ้นไปสกลนคร รอยต่อจังหวัดบึงกาฬค่ะ บึงกาฬด้วยนะคะ มีตกที่ไหนอีก มีบางๆแถวเลย แถวน้ำโสมค่ะ ส่วนอุทัยธานีมีนิดหน่อยนะคะ ส่วนภาคเหนือลำปาง แพร่ค่ะ มีลำปาง แพร่นะคะ ลำพูน แล้วก็แถวเชียงรายใกล้บ้านแม่อายหลวงค่ะ มีประมาณนี้นะคะ ดูคร่าวๆนะคะ ที่ตกไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เข้าเมนูพยากรณ์กันเลยค่ะ วิธีการดูฝนของแอป Windy นะคะ ก็จะให้ดูแบบง่ายๆนะคะ จะไม่ใช้ศัพท์อะไรวิชาการเยอะแยะนะคะ ตรงไหนเกิดสีคือมีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ สีฟ้าตกเบาบาง หรืออาจจะแค่ครึ้ม หรืออาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ ไล่ระดับไปเลยนะคะ เริ่มดูกันที่ สามทุ่มของวันศุกร์ค่ะ ถ้าคลิปนี้ลงช้าไปขออภัยด้วยนะคะ สามทุ่มวันศุกร์นะคะ สีส่วนใหญ่ภาคใต้จะอยู่ทางสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนใต้ตอนบนไม่ค่อยมีนะคะ ภาคตะวันออกก็ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ส่วนใหญ่สีจะอยู่ทางภาคเหนือนะคะ และจุดสีแดงอยู่ที่จังหวัดน่าน สีเหลืองที่พะเยาเชียงรายค่ะ แล้วก็จังหวัดอื่นๆของภาคเหนือทุกจังหวัดมีสีขึ้นค่ะ ส่วนภาคอีสานส่วนใหญ่จะเห็นแถวอีสานตอนบนนะคะ เลยหนองคายบึงกาฬค่ะ แล้วก็ศรีสะเกษ แถวร้อยเอ็ดยโสธรนะคะ ภาคกลางก็จะเห็นตั้งแต่จังหวัดกำแพงเพชรพิษณุโลก นครสวรรค์นะคะ กาญจนบุรีค่ะ จางๆไม่ค่อยเยอะค่ะ ไปดูเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนก็ยังคงเห็นอยู่แถวภาคเหนือค่ะ สีแดงที่น่าน สีเหลืองที่พะเยาเชียงรายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จังหวัดอื่นๆของภาคเหนือเป็นสีฟ้าปกคลุม เกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ส่วนภาค ภาคตะวันออกนะคะ มีสีบ้างแถวสระแก้วปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ เห็นแถวชายแดนมาเลเซียค่ะ แล้วก็ภาคอีสานเป็นสีฟ้าจางๆ แถวเลยหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานีค่ะ ไปดูเช้าวันเสาร์ค่ะ ช่วงตีสี่ภาคเหนือยังคงมีสีอยู่นะคะ ใกล้ๆจุดเดิมเลยค่ะ ต่อไปหกโมงเช้า แปดโมงเช้านะคะ ยังคงมีลุ้นอยู่ทางเหนือนะคะ ภาคเหนือ ทั้งเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่านนะคะ อุตรดิตถ์ ยังมีลุ้นฝนรวมทั้งจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าแอปก็อาจจะไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีคลาดเคลื่อนตำแหน่งไปในจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงได้ค่ะ ส่วนภาคกลางก็มีที่อุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตรนะคะ แล้วก็เข้าเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางตอนบนนะคะ ในช่วงเช้าของวันเสาร์ ภาคอีสานก็แถวจังหวัดเลยค่ะ ภาคตะวันออกมีจางๆ แถวจันทบุรีตราดนะคะ ภาคใต้ไม่มีค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงวันเสาร์ค่ะ สิบสามนาฬิกานะคะ สีก็จะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ ในภาคเหนือนะคะ ภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสาน ภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาคใต้ส่วนใหญ่จะเห็นแถวใต้ตอนล่างแถวใกล้ชายแดนมาเลเซียค่ะ ภาคตะวันออกจะเห็นแถวจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทราค่ะ แล้วก็ปราจีนบุรีนครนายกนะคะ แล้วก็ขึ้นไปถึงสระบุรีลพบุรีค่ะ นครสวรรค์นะคะ อุทัยธานี เพชรบูรณ์ แถววิเชียรบุรีค่ะ แถวชัยภูมิค่ะ มีสีนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีเหลืองแถวอุดรค่ะ สีเหลืองแถวศรีสะเกษอุบลนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆที่เป็นสีฟ้านะคะ ก็คือเลย ขอนแก่น หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ยโสธร มุกดาหาร สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ มีจุดสีแดงอยู่ที่อุตรดิตถ์ค่ะ สีเหลืองที่เชียงใหม่เชียงรายนะคะ พิษณุโลกค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆของภาคเหนือทุกจังหวัดมีสีขึ้นนะคะ ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนักกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูบ่ายสามวันเสาร์ค่ะ สิบห้านาฬิกานะคะ สีเต็มเกือบทั้งประเทศไทยตอนบนเลยค่ะ ภาคใต้จะเห็นตั้งแต่จังหวัดพัทลุง ตรัง สตูล สงขลานะคะ แล้วก็หนักที่แถวตอนล่างเลยนะคะ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนตอนบนภาคใต้ไม่ค่อยมีค่ะ แล้วก็ขึ้นไปที่ภาคกลางนะคะ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม กรุงเทพนะคะ แล้วก็นนทบุรีค่ะ ปทุมธานีนะคะ สีเหลืองแถวอยุธยา แถวสระบุรี แถวลพบุรี แถวปราจีนบุรี แถวนครนายกนะคะ เป็นสีเหลืองส่วนภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออกก็จะเห็นแถวนอกจากปราจีนบุรี นครนายกก็จะเห็นแถวสระแก้วนะคะ จางๆ แถวระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ ไปดูกาญจนบุรีก็มีสีด้วยนะคะ แล้วก็พิจิตร กำแพงเพชร พิษณุโลก อุตรดิตถ์นะคะ ที่มีสีเหลือง ลำพูน ลำปาง สุโขทัยค่ะ แม่ฮ่องสอนนะคะ ส่วนภาคเหนือจังหวัดอื่นๆเป็นสีฟ้าปกคลุมทั่วค่ะ ภาคอีสานก็มีสีทุกจังหวัดเลยนะคะ เรียกว่าเต็มภาคเลยค่ะ จุดสีเหลืองจะอยู่ในประมาณขอนแก่น แถวกาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร สุรินทร์ อุบลค่ะ แต่ว่าอย่างว่านะคะ สีขึ้นเต็มแบบนี้มีลุ้นได้ทุกจังหวัดเลยค่ะ ต่อไปไปดูช่วงเย็นวันเสาร์ค่ะ ช่วงเย็นสีก็จะลดลงนะคะ ยังคงเห็นอยู่แถวภาคอีสาน ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือค่ะ ภาคใต้มีฟ้าจางๆแถวใต้ตอนล่างค่ะ ภาคกลางก็ยังอยู่ในแถวลพบุรี สระบุรี อยุธยา แล้วก็แถวภาคตะวันออกก็คือนครนายก ปราจีนบุรีค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆใกล้เคียง อย่างปทุมธานี อยุธยา กรุงเทพนะคะ ก็เป็นสีฟ้าค่ะ สระแก้วสีฟ้านะคะ ไปดูภาคอีสานมีสีเหลืองแถวจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เลยนะคะ ชัยภูมิ อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬค่ะ มหาสารคาม นครราชสีมา กาฬสินธุ์ มุกดาหารค่ะ แล้วก็จังหวัดอื่นๆใกล้เคียงนะคะ ที่อยู่ติดกับจังหวัดที่กล่าวไปนะคะ ได้ลุ้นฝนหมดเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยเห็นคือแถวชายแดนกัมพูชานะคะ อีสานตอนล่างแถวชายแดนกัมพูชาไม่ค่อยจะมีสีชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ภาคเหนือก็มีสีตั้งแต่เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์นะคะ ที่เป็นสีเหลือง แล้วก็น่าน เชียงรายค่ะ รวมทั้งแม่ฮ่องสอนนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆ มีสีเกือบทุกจังหวัดของภาคเหนือเหมือนกันค่ะ ต่อไปไปดูช่วงค่ำวันเสาร์ค่ะ ค่ำวันเสาร์ประมาณสามทุ่มนะคะ ภาคใต้ไม่ค่อยจะมีสีค่ะ เห็นสีฟ้าจางๆนิดนิดหน่อยแถวตรังสตูลค่ะ ภาคตะวันออกเห็นแถวสระแก้วนะคะ ภาคอีสานเห็นสีเหลืองส่วนใหญ่จะอยู่ตอนบนนะคะ เลยหนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนครค่ะ แล้วก็แถวยโสธรร้อยเอ็ดนะคะ ที่มีสีเหลือง มาถึงเพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตรนะคะ แล้วก็อุตรดิตถ์ น่าน เชียงราย แม่ฮ่องสอนค่ะ ตากด้วยนะคะ ภาคกลางไม่ค่อยจะมีนะคะ ภาคกลางมีจุดสีแดงที่แถวชายแดนพม่านะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จุดสีแดงจุดนี้ ไปดูเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนสีก็จะน้อยลงค่ะ เห็นแถวอีสานตอนบนในจังหวัดที่แจ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย อุตรดิตถ์ น่าน แม่ฮ่องสอนค่ะ ตากค่ะ แล้วก็กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็จันทบุรีตราดค่ะ ภาคใต้ก็แทบจะไม่ค่อยมีค่ะ ต่อไปวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ จะดูแค่บางช่วงเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันอีกนะคะ เจ็ดโมงเช้ามีสีแดงกระจายทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางจังหวัดตาก กาญจนบุรีค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองที่บึงกาฬนะคะ วันอาทิตย์ช่วงเที่ยงไปดูช่วงเที่ยงกันค่ะ ช่วงเที่ยงสีฟ้ากระจายปกคลุมทั้งภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคอีสานรวมทั้งภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นใต้ตอนล่างนะคะ ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงไปค่ะ ไปดูบ่ายสามวันอาทิตย์ค่ะ ก็ภาคอีสานเต็มพื้นที่นะคะ สีฟ้าทุกจังหวัดของภาคอีสานนะคะ สีเหลืองจะอยู่ที่แถวจังหวัดชัยภูมิ แถวหนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคามค่ะ จังหวัดอื่นๆได้ลุ้นนะคะ รวมทั้งโซนภาคโซนโซนกลางประเทศอย่างเพชรบูรณ์ สระบุรี ลพบุรี ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ก็มีสีเหลืองเข้ามานะคะ แล้วก็ภาคเหนือก็เป็นสีกระจายเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ ยกเว้นก็ตั้งแต่โซน ฝั่งนี้น่าจะเป็นแถวจังหวัดตาก สุโขทัยค่ะ ที่ไม่ค่อยมีสีนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นภาคเหนือลุ้นได้ทุกจังหวัดนะคะ ภาคกลางไม่ค่อยเยอะนะคะ น้อยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่ค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์อากาศล่วงหน้าให้ หนึ่ง วันค่ะ โดยทุกตำแหน่งนะคะ ก็จะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วง หนึ่งทุ่มของวันศุกร์นะคะ ไปจนถึงช่วง สี่ทุ่มของวันเสาร์ค่ะ ให้สังเกตตำแหน่งที่เป็นวงกลมสีขาวๆนะคะ แล้วก็สังเกตว่าอยู่ใกล้กับคำว่าอะไรนะคะ เมื่อเวลาดูสีในช่วงต้นคลิปนะคะ ก็จะได้พอดูตำแหน่งกันได้คร่าวๆค่ะ ส่วนค่าฝนแอดมินจะแจ้งเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ค่าน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร หรือว่าประมาณ หนึ่ง สอง นะคะ อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง หรืออาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ ส่วนถ้าค่าสูงกว่านี้แล้วก็ยิ่งสูงมากๆ โอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ สถานที่แรกนะคะ หนองบัวนครสวรรค์ค่ะ เหนือสระเอคำว่าประเทศไทยนะคะ สี่ทุ่มวันศุกร์มี สอง มิลลิเมตรค่ะ สิบโมงเช้าวันเสาร์ เจ็ด มิลลิเมตร บ่ายโมง สาม มิลลิเมตร แล้วก็สี่ทุ่มวันเสาร์ หก มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปเฝ้าไร่ของหนองคายนะคะ อยู่หลังคำว่าเวียงจันทร์ค่ะ ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันเสาร์มี สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงเย็นๆจนถึงค่ำนะคะ มีประมาณ สองถึงหก มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบ้านขามน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เหนือสระแอขอนแก่นค่ะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นวันเสาร์ สี่ถึงเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ บ้านปะทิวนะคะ มาบอมฤตหรือว่าปะทิวของชุมพรค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ ภูเวียงขอนแก่นค่ะ เหนือขอไข่คำว่าขอนแก่นนะคะ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มวันเสาร์ค่ะ มีตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า มิลลิเมตรเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่โมงเย็น เก้า มิลลิเมตรค่ะ เคืองในอุบลราชธานีค่ะ เหนือลอลิงคำว่าอุบลนะคะ ค่าฝนจะอยู่ที่ สี่โมงเย็นวันเสาร์ เจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ โนนสัง บ้านค้อของหนองบัวลำพูค่ะ ก็จะอยู่ตอนล่างของหนองบัวลำพูนะคะ ตำแหน่งเดียวกับบ้านดอนยางค่ะ โอกาสเกิดฝนตกจะอยู่ที่ช่วงเย็นถึงค่ำนะคะ สองถึงเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปหล่มสักเพชรบูรณ์ค่ะ หลังคำว่าพิษณุโลกนะคะ ตีหนึ่งวันเสาร์ไปจนถึง สิบโมงเช้าวันเสาร์มีค่า สองถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะ บ่ายโมงขึ้นเป็น แปด มิลลิเมตรค่ะ ส่วน สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มมี สามถึงหก มิลลิเมตรค่ะ วาปีปทุมมหาสารคามค่ะ ใต้คำว่าขอนแก่นนะคะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันเสาร์มี เจ็ดถึงเก้า มิลลิเมตรค่ะ บ้านโนนท่อนขอนแก่นค่ะ ใต้สระแอขอนแก่นนะคะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันเสาร์ สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ใต้นอหนูคำว่าเวียงจันทร์นะคะ บ่ายโมงวันเสาร์มี สิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มวันเสาร์มี หกถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ ราศีสไลด์นะคะ อยู่ที่หน้าคำว่าอุบลค่ะ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็น แล้วก็ สี่ทุ่มวันเสาร์นะคะ มี สอง มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันเสาร์มี สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอพลขอนแก่นค่ะ ค่าฝนจะอยู่ที่ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันเสาร์ หกถึงแปด มิลลิเมตรค่ะ บ้านฝางขอนแก่นนะคะ ค่าฝนอยู่ที่ สี่โมงเย็นวันเสาร์นะคะ เจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปอำเภอธาตุพนมของนครพนมค่ะ ค่าฝนมีต่ำๆนะคะ บ่ายโมงถึงค่ำวันเสาร์มี หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ บางไทรอยุธยาหรือว่าตำแหน่งเดียวกับบางปะอินนะคะ ค่าฝนจะอยู่ที่ สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มวันเสาร์ หกถึงเก้า มิลลิเมตรค่ะ ชุมแพขอนแก่นค่ะ หน้าคำว่าขอนแก่นนะคะ ค่าฝนต่ำนะคะ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นวันเสาร์มี หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์ค่ะ หลังคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษค่ะ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มวันเสาร์นะคะ มีค่า สองถึงเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งทุ่ม เจ็ด มิลลิเมตรค่ะ สุดท้ายนะคะ คีรีมาศของสุโขทัยค่ะ อยู่ตอนล่างของสุโขทัยเลยนะคะ ค่าฝน สี่ทุ่มวันศุกร์มี สอง มิลลิเมตรนะคะ ตีหนึ่งวันเสาร์ สี่ มิลลิเมตร แล้วก็บ่ายโมงไปจนถึง สี่โมงเย็นวันเสาร์มี สามถึงหก มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่บ้างก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ ขอทุกชื่อนะคะ แบบตัวสะกดถูกต้องนะคะ พร้อมคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้แอดมินก็จะมาดูตำแหน่งให้ค่ะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ ที่ไหนอำเภอไหนตกมากตกน้อยแจ้งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ